มื้อนี้ สมศรีบ่ได้นอนเว้นที่น้องลานะคะ พี่จำปีก็กำลังมาไล่ๆกันเลยนะจ๊ะ <laughs> เฮ้ยเว้าซื่อๆ ไอ้อยากให้ในนั้นยายนั้นมีหมู่บางมือก็หลายหลายหมู่ยายนั้นเนาะค่ะเนาะบางมือหมู่หลายอย่างหน่อยก็มี10คนนะคะเฮาสิได้สะสมฟ้าปานใดนะคะ ผู้ใดอยู่น้ำในเนาะสิมาลากันเด้อบัดนี้เด้อฮอดโมงแล้วเด้อลงมาลากันเนาะค่ะเนาะ ลากันเด้อฮอดโมงแล้วนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ อิตาลีก็สวยนะคะ คุณ มาดามโสเนาะ เที่ยวให้สนุกนะคะ ไปบ้านเรานะคะ กินให้อร่อยนะคะ สวัสดีลุงรัฐทักทายคุณมาดามเพิ่นว่าคอมเมนต์หลายบ่ได้เนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ คอมเมนต์เดียวก็ซื่นใจเด้อลุงรัฐเด้อวันห้วยส้มบอกว่าน้องข้าวไลฟ์สดหรือเปล่าน้องข้าวบอกว่าขอพักผ่อนขึ้นไหมน้องข้าวขึ้นไหมคะนะคะยายนันคนงามนะคะ ไอ้กองทักทายเด้อนะคะจากเพื่อนรอบห้องเลยค่ะ ยังไม่เห็นท่านเหมือนกันนะคะ วันนี้เพิ่งเข้ามานะคะเนาะเจอกันเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเพื่อนใหม่คนหนาฮักเนาะค่ะเนาะจับมือเกี่ยวก้อยกันเด้อพี่นะคะ คุณสวรรค์ห้วยส้มสวัสดีน้องข้าว สวัสดีน้องข้าวคนสวยคนน่ารักนะคะ สวรรค์ห้วยส้มนะคะ จริงใจบอกว่าตำลาวไลบุ <laughs> คุณนงรักก็ทักทายคุณพยักนะคะ คุณสุริชัดสวัสดีคุณสวรรค์นะคะ ลุงรัตสายจวดมวนกู้ยินยายนางว่านะคะ อยู่ตั้งข้างเนาะ <laughs> โอ้ยน้องร้อยเอ็ดออกไปยังกระพูนเข้ามาน้องร้อยเอ็ดนะคะ มาทักทายจับมือเอาเจ้าเบิ่งก่อน คือว่าเขาเป็นเพื่อนกันอยู่ เรารู้กันอยู่สองคนสองคนเท่านั้นและก็ที่เขาไปเบิ่งเบิดทุกคนไปทักทายกันหลังบ้านเนาะค่ะเนาะยินดีที่ได้รู้จักนะคะยายสมศรีนะคะน้องสมศรีนะคะ คุณติดกันค่ะนั่นแหละบ่ได้เด้อเอ่ยเด้อนะคะเขาให้เนาะค่ะเนาะ รอก่อนนะคะ พี่ขวัญเดือนเนาะนะคะ คุณจันจานสีจ้า ขอบคุณค่ะมือนั่นนะน้องพรทิพย์คนสวยนะคะ ยายนางบอกว่าสวัสดีนะคะยายนันนะคะ คุณพ่อชาลีสวัสดีครับผมคนสวยว่าสั่นตอบไปอัดหน้าบ้านไว้นะคะ โอ้ยเนาะบองตกกับตกหลายโพดเนาะฟ้านี่กะบ้อนคักปันใดเนาะค่ะเนาะ ตกบ่ตกกำลังมาเนาะพี่น้องเพิ่นมาบ่ถึกนะคะ เคยไปบ้านเพิ่นแล้วนะคะกำลังมายายนันบ้านนานะคะ ทุกคนค่ะ นะคะ สวัสดีน้องจันสีนะคะ ขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะพี่จำปีโชคดีนะคะ เดินทางปลอดภัยจ้านะคะพ่อชาลีบอกว่าสวัสดีครับยายนันบ้านนายายนั้นไปเลี้ยวนะไปเฮ็ดกับเขาวสูนะคะน้องพรทิพย์ มาช้านะคะ ไม่เห็นเน็ตพี่เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรค่ะน้องสาวบอซ่านัดไปใช้ไปเบิร์ดนะคะ น้องทิพย์รู้ใจว่าซะ สากเพิ่นก็หลายหลายตัวรู้ใจมากเลยนะคะ น้องทิพย์ คุณจันศรีสวัสดีมาดามจอยนะคะ ทักทายในห้องนะจ๊ะนะคะ น้องข้าวบอกว่าสวัสดีค่ะนะคะ คุณขวัญคุณจันศรีจ้านะคะ คุณมาดามจอยก็คุณนิชุดาทักทายนะคะ คุณจันศรีบอกว่าสวัสดี คุณข้าวนอกนานะจ๊ะคุณข้าวดีข้าวนอกนานะคะ คุณนฤมลก็สวัสดีมาดามโสจ้านะคะกอดเอามาดามโสด้วยพี่น้อง มาดามโสอยู่ไหนเนาะฉันถามแล้วฉันก็แต่มาค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องมาดามนารีพากินพาเที่ยวนะคะ พี่จำปีสวัสดีคุณสวัสดิ์นะคะ คุณเอ้ยพรุงพรังมาดามจอยมาแล้วนะคะ ทุกคนนะ คะ คุณขวัญเดือนก็สวัสดีค่ะ คุณพี่ขวัญเดือนอยากขึ้นบ่อยนะพี่นะ สีนะคะ อันมารอมารอนะคะ เรื่อยๆนะคะหลานไปกับอันแม่เขานะคะ โอ้มันนี่สบายเติมหน่อยนึงเนาะ เอาคุณนะคะ คุณขวัญวิพักษ์นะคะ น้องจอยก็สวัสดีนะคะ มาดามจอยแฟนเพจนะคะ คุณขวัญน้องเรเอ็ดนะคะ ขอบคุณมากเลย สวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะ น้องเรเอ็ดทักทายทุกคนนะคะ ยายนันสวัสดีบุญบพอคุณ นิชุดาบอกว่าสวัสดีคุณประสงค์นะคะ คุณสวรรค์ห้วยส้มฮัลโหลฮัลโหลครับ อยู่ตรงนี้นะคะฝนตกว่าสวรรค์ห้วยส้มเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานขนาดไปด้อมด้อมเกือน <laughs> ไปค่อยๆยังโดนนะยายนางเนาะเออบ่เป็นหยังมื้อนี้แล้วว่า ค่อยๆเด้อพี่น้องเด้อค่อยๆเด้อเพิ่นเนาะ เขาเฮ็ดหยังเนี่ยบ่แม่นได้เงินเขานี่สิได้ง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดมาตั้งว่าโดนก็ยังบ่ทันได้ได้อยู่เด้เนาะค่ะเนาะบางคนเขาก็ได้แล้วเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะคุณสวรรค์นะคะ คุณขวัญเดือนนะคะ จริงใจสุขใจสวัสดีนะจ๊ะบุญบ่พอรอชาติหน้าสวัสดีน้องน้องบุญบ่พอขึ้นบ่เนาะน้องเขาขึ้นบ่จ้าผมนะคะ น้องข้าวสวัสดีครับพี่ศรีนะคะ คุณนงรักก็มานะคะ มาดามโสค่ะ เข้าบ้านมา น้องนารีจ้าบ่องนารีจ้านะคะบ่องบ่องนะคะ หัวใจหัวใจนะคะยายนันบอกว่าสวัสดีที่ขอลาลงได้อบัดนี้จะไปกินข้าวกินน้ำเนาะค่ะเนาะ กินข้าวกินน้ำน้ำพ่อใหญ่มึงเพิ่นเอากับแก้มมาให้อะ สีนะคะ อันมารอมารอนะคะ เรื่อยๆนะคะหลานไปกับอันแม่เขานะคะ โอ้มันนี่สบายเติมหน่อยนึงเนาะ เอาค่ะคุณขวัญ คุณเดือนบอกว่าสวัสดีนะคะ คุณวัฒนานะคะ คุณวัฒนาบอกว่าเปิดฟังค่ะโอเคนะคะ คุณวัฒนานะคะ ขอบคุณมากเลยที่เข้ามานะสวัสดีนะคะ คุณจันศรีมาดามมาดาม สวัสดีจ้านะคะ คุณชุติมา คุณนิชุดาบอกว่าสวัสดีทุกท่านรอบห้องอีกครั้ง ถ้าเฮาบ่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะว่าบางคนก็เจ้าก็ได้แล้วนะมาดามนารีคนสวยน่ารักกอดๆนะคะ ขอบคุณนะคะสูนะคะนะคะ น้องพรทิพย์ มาช้านะคะ ไม่เห็นเน็ตพี่เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรค่ะน้องสาวบอซ่าพี่บอกว่าสวัสดีคุณนฤมลนะคะ คุณจำปียายจำปีนะคะ ขอบคุณนะคะ กดหัวใจเปลี่ยนไปนอกไปเลยกดเป็นแล้วกดร้องเบิงเด้อนะคะ กดได้บ่แล้วก็เป็น ศึกษากันหน่อยนึงนะคะ ถ้าเขาเล่นอันนี้เขาก็ต้องมีเวลาหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะสมศรีบอกว่าสวัสดีพี่นารีขอบคุณนะจ๊ะคุณสมศรี ยายต่ายบอกว่า นี่ขนาดโดนตีมือนะถ้าไม่โดนตีมือ จัดหนักเพิ่น <laughs> นะคะ คุณขวัญวิพัฒน์นะคะยายนันคนงามยายนันบ้านนาเนาะขอยก็อ่านผิดให้แล้วนะคะนะสวัสดีไว้ในกล่องหัวใจอันลึกๆของเราเลยนะเพื่อน <laughs> คักกี่ดอก โอ้ยเนาะจำพ่อสวรรค์นั่นเพิ่มพวงยายจำปี <laughs> คุณประสงค์บอกว่าสวัสดี พ่อชาลีตาถึงนะคะสวัสดีลุงรัฐทักทายคุณมาดามเพิ่นว่าคอมเมนต์หลายบ่ได้เนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ คอมเมนต์เดียวก็ซื่นใจเด้อลุงรัฐเด้อถือแล้วเพิ่นย่านเนาะค่ะเนาะยายนาลีถือจนชิ้นเดี๋ยวนี้ก็ย่านคือกัน <laughs> สวัสดีมาดามนะคะยายนางคนงามเดี๋ยวจริงใจสุขใจ จริงใจสุขใจ นะ <coughs> เพราะว่าเราอยู่สองคนสามคนเท่านั้นส่งกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะพี่สาว เห็นว่าน้องทิพย์หัวฮ่าฮ่าได้ใจเนาะค่ะนะถึงใจแห้งน้องทิพย์ปฏิพอใจดีผมจะไปถ่าย น้ำ ท่วมเนาะค่ะเนาะเมื่อนี้ฝนตกบ่ยะประสงค์อยู่ลพบุรีข้าเจ้าตกทั่วโลกเนาะ แต่ว่าบ้านเฮาลพบุรีมันมีแม่แรงตี <laughs> พอจารีว่าจังไหนตกลงกับน้องทิพย์ คนเดียวนั่นแหละครับเฮ้ยแกมันคักนะไม่ได้ยินนะคะเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้มันอืดไม่ได้ยินเสียงเลยนะคะมาดามโสขอโทษนะคะฉันก็คอมเมนต์ไปตามที่เห็นนะคะ ไม่ชัดเจนนะคะขอโทษขออภัยนะคะทรงผมกับพะรุงพลังเนาะเนาะ เข้าห้องไม่ได้ว่าสั้นคุณสวรรค์มีดาวพิดานเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆนะคะ เลิฟยูทุกคนนะคะนะคุณต้อยบอกว่าวันนี้ฝนตกหน้าจุดธูปก้อนจ้าจุดธูปก้อนนะคะอ้าวขออโหสิกรรมเนาะน้องเขาเด้อผิดตกขออภัยผิดใจขอรักพูดอะไรผิดไปขอโทษได้นะคะคุณสวรรค์ห้วยส้มก็สวัสดีคุณสุริชัดครับผมคุณจันศรีสวัสดีคุณนิชุดานะคะ บอกว่าสวัสดี ยายนันบ้านนาจ้านะคะคุณชาเล้งมาแล้วนะคะขอบคุณนะคะ สวัสดีคุณชาเล้งนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนทั้งเจ็ดดวงตาหวานๆเลยนะคะขอบคุณนะคะพ่อชาลีเนาะ ยานาลีขึ้นบ่าย4 โมงทุกมื้อเด้อพ่อเด้อนะคะ พ่อก็ลงคลิปสวยค่ะสวยนะคะ มาดามโสทักทายนะจ๊ะทุกคนเนาะคุณนฤมลบอกว่า สวัสดีคุณสุริชัดนะคะ ขายของดีนะคะ ทักทายนะคะ คุณวาสนาบอกว่าสวัสดีค่ะ คุณจริงใจบอกว่าคุณประสงค์ทรัพย์ทอง I love you ตายจุ๊บจุ๊บนะคะ อย่างเดิมค่ะวันอาทิตย์ก็เหมือนทุกทุกวันนะคะ คุณจริงใจสุขใจฮัลโหลที่รักจ๋ามาแล้ว นะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ คุณสวรรค์ห้วยส้มก็สวัสดีคุณสุริชัดครับผม คุณจันศรีสวัสดีคุณนิชุดานะคะ เมื่อวานขนาดไปด้อมด้อมเกือน <laughs> ไปค่อยๆยังโดนนะยายนางเนาะเออบ่เป็นหยังมื้อนี้แล้วว่า ค่อยๆเด้อพี่น้องเด้อค่อยๆเด้อ
Sur des routes, souvent à vitesse constante, limitée à 90 km/h.
พอเห็นตลาดอยู่กับพัดลม แล้วก็กับอัน ขุดบ่อสระขุดสระนั่นแหละเนาะ10,000 บาทนั่นแหละอันขุดให้แล้วมือเดียวนั่นแหละสวัสดีพี่มาดามนะคะ วันมันเด้งมาค่ะ นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณคุณสุขใจนะคะ เราเป็นเพื่อนกันนะคะทำงานก็ทำงานอยู่ดอกวันนี้วันอาทิตย์นะคะเนาะวันนี้วันอาทิตย์เท่ากับมีเวลาหน่อยหนึ่งไปรอบ้านเพื่อน ไปเบิ่งว่าเขาข้าวคืบหนาหอดไซเลียวเนาะค่ะเนาะกันหัวใจกันแล้วค่ะไปเฝ้ากันนะคะ ไปเบิ่งกันไปดูแลกันนะคะอย่าเครียดเด้อยายนั้นเด้อหนาหักคือเก่านั่นล่ะนะคะยายนาลีก็เป็นแบบนี้สวัสดียายนางคนงามเด้อค่ะ <coughs> คุณจันศรีสวัสดีคุณสวรรค์ห้วย